ณ ที่นี้คือบริเวณหน้าโบสถ์สะพานไม้คาเปล สะพานไม้คาเปลเป็นสะพานไม้ที่สร้างเชื่อมเมืองฝั่งเมืองใหม่ในฝั่งใต้ กับเขตเมืองเก่าฝั่งเหนือ อยู่คู่กับโบสถ์และวิหารนี้นะเจ้า จะใช้เชื่อมข้ามแม่น้ำ Lucern เพื่อใช้สัญจรไปมาหาสู่กันนะเจ้า สะพานไม้คาแปลเป็นสะพานไม้ที่เก่าแก่ที่สุดในโลก อายุมากกว่า หกร้อยหกสิบ ปี ตรงกลางสะพานจะมีป้อมแปดเหลี่ยม อยู่กลางน้ำ มองเห็นโดดเด่นเป็นสัญลักษณ์ประจำเมือง สะพานนี้จะทอดตัวข้ามแม่น้ำลูดหรือแม่น้ำลอย หลังคาของสะพานไม้จะเป็นจั่วสามเหลี่ยม พร้อมทั้งมีภาพวาดสีน้ำมัน บอกเล่าเรื่องราวประวัติความเป็นมาของเมือง Lucern สะพานไม้คาเปลเคยถูกไฟไหม้มาครั้งหนึ่งแล้วเจ้า ต่อมาได้รับการบูรณะซ่อมแซมให้อยู่ในสภาพเดิมเจ้า ข้าเจ้าม่วนแต้เตียวข้ามสะพานไม้คาเปลมาถึงฝั่งนี้แล้วนะเจ้า แล้วก็จะเตียวปิ๊กไปฝั่งปูนเจ้า